กสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิด์ตคสู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเลยเปิดภาพมากอะอ่าอยู่เพื่อนซ่านหนังใหม่นเนาะเพื่นอนเนาะพอดีกับพ่อเนาตอนอยู่อ่าพี่เมื่อคืนพี่น้องเลยกหลังจากที่แล้วจบพิธีเนาะพี่น้องเลยแล้วจบพิธีแต่ว่าโคจบคือเขาเมีนเงินคลองแบบเนาะ ฝน,น,น้นกนตกพี่น้องเยฝนตกให้เติบ็นคืนอ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ยังไม่ได<อ>้ไปเรียกงานพี่น้องเลยหลังจากการคอดูแล้วเนาะพี่น้องเลยมาต่อการเงินกานใหม่โอ้ยเรียกต่งาน่นนาย,ายังไม่ได้ไปจ้างยนพี่น้องอยูเนาะเนาะความอื่นกะภาคข่าวมาเบิ้งติดตามไปด้วยพ่อแม่พี่น้องเนาะข่าวมาหับมาส้มได้วยพี่น้องเลยกะ สถานก,การณ์ตอนนี้ก็คล้ายๆไปว่า,าเพื่อนมาเราดีใจเพื่อนกลับเราเสียใจประมาณนี้่ะพี่น,อนนะอ้องเลยนะเพราะว่าตอนมูมาเราดีใจพี่น้องเลยแต่ว่าตอนมูเมื่อเราเสียใจแล้วบาดนี่ได้เก็บเครื่องเก็บของได้เนาะเมียนเครื่องเมียนของอันนี้เมื่อคืนนี่มันเนาเมียนไม่เครื่องหนึ่งได้พี่น,อนนะ้องเลยเนาะเก็บเมียนไม่ยเนะตนนิแล้วเนานะ ย่างเครื่องฟอกเขาผมก็ถึงว่าลายเนี่ยพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเขากินอ่โมลวงปลายพี่น้องเลยเอาปฏิจจานงานใหญ่เพราะคนไหนเนาะเนาะพี่น้องเลยมีแต่อากาศก็ดีดีเนาะมีแต่เครื่องเครื่องฟอกถองขั้น่องหน้าถึงขั้นดึงน้าเนาะพี่น้องมากินยังไม่ได้ออกไปเรือยไปงานหรอกพี่น้องมานีกันนะเผื่อสีต่อฟืนต่อไฟเขาห้องเนาะเตรียมันอยู่มันนอนมานอนอีกพี่น้องเลยมานีเนาะเพราะว่ายังเตรียมการ một tăng tù một thân lầy dùng thì nào người nó tàu mưa thì non mòn xưa món hẹt tẹt bộ mà bày gần than mày ít thì nào người nó áo thì đâu vậy đều với nhau hà này khảo Nam con thì nào người sao này cửa thang mía cả quái nước thảo đứng năm bộ thân thì nào người mười lúc nói sổ của nó có đi sao cả Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Để không bỏ lỡ con, video nào người ป่ะพีน้องไปเบบิงบบ่งรอๆพี่น้องเพื่อนมาเราดีใจเพื่อนกลับเสียใจจังเลยแล้ว <c oughs> โอเคเพื่อนพี่น้องนี่นะพี่น้องนอีกอะยังบม่ได้นอนห้องพี่นอ้นนะอนอียเนาะเพราะว่านอนมาได้เรายังท่านมีที่ลงที่นอนเนาะยังเตรียมมาทัานพี่น้องกเนายังท่านมีนะลอ,อยงไงกันนะเนาะดูกะ อยาเกเอบเอบแน่พไปหรอกไปตามภาษาเล็กน้อยเนาะถังน้ำก้อนกันทางตะโพว์ใบทรงจำร้อยแยากกินพี่น้องเลยเดินมาใส่ถังถังนี้ไว้บะดนาะก็เย็นในบ่อแล้วเนาะโอเคใส่ตามมาคุ้งเที่ไหนเดียวอ่าพี่น้องเพิ่นเลือกเรียกรรมะกินข้าวกินน้ำพี่น,นออ้องเไยบัดนเนาะจุภัยก่อนได้อ้าเจ้าจ แล้วพักกินเนึ่ยก็อันนี้เมียนแต่เป็นบางส่วนเนี่ยพี่น้องเลยเนะาะมืัอคืนนี่บเบาวแเยวจูดเนาะเดี๋ยวจะจูดเพิ่มเติมมีก้อนพี่น้องเลยเนะเาะเพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนไปนะพี่น้องเลยเนาะอะไรกับจูดกันแน่เนาะพี่น้อง

นะับอากาศมันดีโอ,อ้น้ำก้อนบอ่เลยมาไม่น้ำก้อนเนาะคืออย่างพิ่เพิ่อป่อ <c oughs> อันเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมาเยี่ยคอยตัวอันจูดก่อนเนาะเอาแล้วไง miền Nam đó là một Bắc. hộ đất nhà trò tao tàu không thằng khẩu con rồi người cái phay đường khẩu Nam con 得举报你。

tầm một hung nè nó phi đầu nó okay. hầu hay vẫn nên vẫn tèn phi đầu người nó vẫn tèn không sao hả ok vẫn còn thì phải hè món nó hết á con thì như đi nó là bộ. สบายดีขอ,อยากเข้าได้ไดขออยากเข้าได้สบายดีเด้อจะมีหวดบอบมันไปเอาไปเอาปไปแบเลยโชวกันหน้าดิมันยังลูกนะบอกเขาเดี๋ยวย,าง,า,ยางไปออกกําลังกาย,ยบอกเนก้อน โอ้ยเป็นยังกับนเอาจะไปหนึ่งวันนี่นะฮะกับเขาไปหนึ่งวันนี้ตัวไรตัวไรตัวได้ก็ได้พี่รุหมดปะหมดครบลูกทั้งหมดหมดจักกัดดุจึงนอนยานะหมดเตียงเลยถามมึงดูถ้าถามมึงก่อนมีมีแป๊วโรตัวละโซ่สามพันคูไปเพื่อนไป ก็ได้ก็ได้คือช็อนก็ได้ไม่ยากตัวก็ได้เลยเราโบชูอิจินแยงแล้วรรรถแยงแวรรรถหรอเราเอามองมาก,กินเลยก็แยงแวรรรถไปซะ,ะพี่น้องเลยในเรื่องข้าวในงามก่อนมาไวา้ละเที่ยงมวยอา,กา,มมากาศมวยมันยังเท่าได้อากาศมันดีใช่ไ,ไหมเนี่ยอ,อากาศดีมาอยู่เฮือนใหม่แมนสุูมเย็นสุ่มเย็นพี่น้องเลยขึ้นเฮือน ไพ่ยยาง,งามเนาะเด็ก,กี้พิ่นเอิ้ญพรุ่อนี้บ่แม่นแล้วบัดนี้ข้างค่างามแบบกระเบื้องงามบวันเนาะเด็ก,กี้ขึ้นๆไม่ไพ่ยยาง,งามบัดซัตย์ชาวโมฮันผุดมาเนาะเอา้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจบคลิปเพียงเท่าน,นี้ก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเนะอ้ยเนาะขอขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องอิฟซีกันเบิร์ดสู่สูคนพี่น้องอเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมจังได๋ก็เข้ามาเบิง่งร์ดมาช้มในะเด้อพี่น้องเด้อผาเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มามาเซมเบ่งน้ากันหน่ด้อมาเบ่งคนน้อยขี้ให้เนาะคนห้อยอ่าอยากให้อุ้มตลอดปงบอได้พี่น้องเลยปงปงเป็นแอเอา้าพี่น้องเลยหาให้ยูเฮ็ดกินก่อนเนะาะเจ้าหน่อยกะเขา,ไม,เาไม่เท่าน้อยไม่เท่าใหญ่ก็ออกมาขี้เท่าน้ำเลยเนเาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้พอพอ่พอพกัปไปยอนใะนคลิปน่ะคลิปนี้จบคลิปลงเพียงซัมนี่เนาะ เจอกันในคลิปนะพี่น้องเลยหักบาเนี้ยเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปก่อนอพี่น้องสบายดี